สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาพละศึกษากันนะครับนักเรียน เรื่องกติกาการเล่นแชร์บอลนะครับ จะมีกติกาข้อไหนบ้าง จะมีกี่ข้อเราไปชมกันเลยครับ กติกาแชร์บอลนะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก ข้อนะครับ จะแบ่งไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ขนาดสนามนะครับ สนามแข่งขันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบหก เมตร เส้นหลังยาว สามสิบสอง เมตร เส้นข้างสนามแบ่งออก สองส่วนเท่าๆกัน โดยเส้นแบ่งแดนนะครับ ข้อที่สองนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์จะประกอบไปด้วยเก้าอี้สี่ขาไม่มีพนักพิงนะครับ สูง สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร ที่นั่งกว้าง สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตร เป็นชนิดเดียวกันทั้งสองตัว วางไว้จุดกึ่งกลางของเส้นหลัง ตะกร้าสูง สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ปากตะกร้าเป็นรูปทรงกลมนะครับนักเรียน เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ลูกบอลใช้ลูกแชร์บอลหรือลูกฟุตบอลขนาดเบอร์ สี่ และ ห้า ข้อที่สาม เวลาการแข่งขัน เวลาการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ ยี่สิบ นาที เวลาการแข่งขันเริ่มเมื่อผู้ตัดสินโยนลูกบอลขึ้นระหว่างผู้เล่นทั้งสองคนของแต่ละฝ่ายที่อยู่ในวงกลมและลูกบอลได้ถูกผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข้อที่สี่ ผู้เล่นทีมหนึ่งจะประกอบไปด้วยผู้ผู้เล่น สิบสอง คน จะเป็นผู้เล่นในสนาม เจ็ด คนและสำรอง ห้า คนนะครับนักเรียน ข้อที่ห้า ผู้ป้องกันตะกร้านะครับ ผู้ป้องกันตะกร้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตป้องกันตะกร้าได้นะครับนักเรียน ข้อที่หก ผู้ถือตะกร้า ผู้ถือตะกร้าขณะรับลูกบอลต้องอยู่บนเก้าอี้พร้อมกับตะกร้า สามารถเคลื่อนไหวตะกร้าได้ทุกลักษณะนะครับ เราจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับนักเรียนเพื่อให้ลูกบอลได้ลงตะกร้านะครับ ข้อที่เจ็ด เขตป้องกันตะกร้านะครับ เขตป้องกันตะกร้าเป็นส่วนพื้นที่ของผู้ป้องกันตะกร้าเพียงคนเดียวนะครับ ผู้ป้องกันตะกร้าจะยืนได้แค่คนเดียวนะครับนักเรียน ข้อที่ แปด นะครับ การเล่นลูก การเล่นลูกอนุญาตให้ผู้เล่นกระทำหยุดจับ ตี ปัด กลิ้ง ส่ง หรือขว้างลูกบอลด้วยมือ แขน ศีรษะ และลำตัวเหนือเอว ขึ้นไปได้ครอบครองลูกบอลด้วยมือเดียว หรือกดลูกบอลที่อยู่บนพื้นสนามหรือโยนลูกบอลขึ้นในอากาศได้ไม่เกิน สาม วินาที ข้อที่ เก้า การนับคะแนน การนับคะแนนจะนับคะแนนเมื่อลูกบอลลงตะกร้า จากการยิงประตูโดยตรงนะครับ โดยหนึ่งลูกจะนับคะแนนได้ สอง คะแนนนะครับ ข้อที่ สิบ การเริ่มเล่นและการโยนลูกกระโดดนะครับ การเริ่มเล่นด้วยลูกกระโดด ผู้ตัดสินเป็นผู้โยนลูกกระโดดที่วงกลมกลางสนามระหว่างผู้กระโดดทั้งสองฝ่ายนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด การส่งลูกเข้าเล่นจากเส้นข้าง การส่งลูกบอลเข้าเล่นจากเส้นข้างและเส้นหลังจะส่งลูกบอลเข้าเล่นเมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นข้างหรือเส้นหลังและถูกพื้นที่นอกสนามแข่งขัน ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามส่งลูกบอลเข้าเล่นจากมุมสนามด้านที่ลูกบอลออกนะครับ จะเป็นมุมของสนามด้านข้างนะครับ ข้อที่ สิบสอง การยิงโทษ การยิงโทษให้ยิงโทษเมื่อทำผิดกติกาและทำฟาวล์โดยเจตนาของผู้เล่นในสนามนะครับ ข้อที่ สิบสาม การเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้เมื่อลูกตายหรืออีกฝ่ายขอเปลี่ยนตัวเป็นผู้ครอบครองบอลอยู่หรือเมื่อมีการยิงโทษนะครับ ข้อที่ สิบสี่ การทำฟาวล์ ผู้เล่นที่กระทำฟาวล์ครบ ห้า ครั้งต้องออกจากการแข่งขัน การทำฟาวล์โดยเจตนาจะถูกลงโทษโดยการยิงโทษนะครับ ข้อที่ สิบห้า ผู้ตัดสิน การแข่งขันครั้งหนึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับ ผู้ตัดสินสองคน ควบคุมการแข่งขันตั้งแต่การเริ่มเล่นจนถึงการสิ้นสุดการแข่งขันครับ ข้อที่ สิบหก เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ประกอบด้วยผู้บันทึก หนึ่งคน ผู้จับเวลา หนึ่งคน ผู้ใส่ป้ายคะแนนอีกหนึ่งคนนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็น สาม คนครับ สำหรับในชั่วโมงนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ในการเรียนวันนี้นะครับ ก็เจอกันในชั่วโมงต่อไปครับ บ๊ายบาย